ผู้หญิงคนนี้เพิ่งออกจากห้องอาบน้ำเมื่อได้ยินเสียงเคาะประตูเธอคิดว่าแฟนของเธอกลับมาใครจะคิดว่าจะเป็นลุงแปลกอกอหลังจากที่ลุงบุกเข้ามาเขาก็โยนเงินหนึ่งกำมือลงบนโต๊ะหญิงสาวชะงักไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นลุงดึงหญิงสาวกลับมาแฟนที่เดินไปตามถนนเห็นสิ่งนี้รีบกลับบ้านแล้วคว้าเก้าอี้ทับลุงคนนั้นแล้วบอกสาวให้หนีไปตอนนี้หญิงสาวเพิ่งจะได้สติกลัวลุงจะไล่ตามมาคิดใช้โต๊ะฟาดใส่เขาจนสลบไปแล้วทั้งสองก็วิ่งหนีเอชีวิตรอดบนถนนหลังนี้พาแฟนไปแจ้งความที่โรงพักก่อนสอบปากคำแฟนสาวยังใจเย็นไม่ได้กลัวเธอจะจำเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้คิดจึงริเริ่มขอคำให้การจากภายนอกใครจะคิดว่าคิดเพิ่งออกไปตำรวจแก่ก็มาถอดเสื้อคลุมแฟนสาวออกและบอกว่าเสื้อมีเลือดของฆาตกรติดอยู่จึงจะเป็นประโยชน์ในการคลี่คลายคดีได้หญิงสาวตื่นตกใจทันทีมือของเธอจับที่หน้าอกไม่พูดอะไรเลยผ่านไปนานหญิงสาวก็ค่อยๆพูดว่าที่แขนขวาของฆาตกรมีรอยสักรูปดาวห้า แฉกตำรวจคิดออกทันทีว่าผู้กระทำความผิดฐานทำร้ายหญิงสาวอาจเป็นหัวหน้าตัวเองได้คนข้างนอกยังบอกด้วยว่าดาวห้าแฉกเมื่อถูกตำรวจถามแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้หัวหน้าตำรวจเหล่านั้นมองทุกอย่างอยู่หลังกระจกเขาเรียกผู้ใต้บังคับบัญชามาและบอกกับพวกเขาว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนของหลิงและเป็นสาวสำสอนด้วยสักพักก็สอบปากคำได้ฉันถูกเจ้าเด็กนั่นทุบตีฉันไม่ยอมแน่ผู้บัญชาการสั่งลูกน้องจับตาดูคิดให้ดีแล้วไปที่ห้องของหญิงสาวตำรวจเท่ารู้ดีว่าหัวหน้าจะทำอะไรฉากต่อมาน่าตื่นเต้นมากระหว่างที่ตำรวจกำลังแก้ไขไฟล์แล้วจู่ๆคิดก็เห็นรอยสักนั้นในรูปถ่ายรู้ว่าอยู่ในถ้ำเสือแล้วกลัวแฟนสาวตกอยู่ในอันตรายจึงรีบวิ่งออกไปทันทีแต่ยังช้าไปก้าวหนึ่งตำรวจสองคนลากคิดเข้ามาในห้องแล้วมัดมือข้างหนึ่งไว้บนหลังคาแม้จะโดนซ้อมหนักแต่ก็ยังเตือนตัวเองให้สู้กลับเพราะแค่เอาตัวรอดคนพวกนี้ก็เอาคืนได้เสร็จงานสกปรกแล้วคนกลุ่มนี้นั่งคุยกันอยู่ในออฟฟิศพวกเขาไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาขณะนี้โทรศัพท์ดังขึ้นตอนนั้นเองที่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่ผู้หญิงขายตัวเป็นนักเรียนหญิงของโรงเรียนหญิงล้วนปรากฏว่าตอนพาแฟนกลับบ้านพบว่าบ้านแฟนถูกปิดเขาต้องการจะพังประตูแต่เสียงทำให้หลิงตื่นเมื่อเห็นว่าทั้งสองไม่มีที่ไปหลิงก็ใจดีพอที่จะให้พวกเขาอยู่แล้วเธอก็บอกคิดว่ายังมีแขกอยู่คุณสองคนอยู่ที่นี่คืนนี้ได้ก่อนจากไปเธอยังบอกคิดให้ดูแลแฟนสาวให้ดีเมื่อแฟนไปอาบน้ำคิดกลัวว่าแฟนหิวจึงลงไปซื้อเค้กที่ชั้นล่างให้และในขณะนั้นตำรวจก็เข้ามาแล้วเกิดเรื่องเมื่อกี้ขึ้นหัวหน้าบอกเป็นนักเรียนก็ไม่เป็นไรเด็กนั่นมันหงี่เง่าเอาเป็นว่าจะกล่าวหาเราว่าโดนทำร้ายก็แล้วกันใครจะเชื่อคำพูดของเจ้าเด็กคิดโง่นั่นแม้แต่แฟนของมันเราก็ละเลยไม่ได้ดังนั้นลงมือได้ไม่เพียงแต่กล่าวหาเขาว่าบุกรุกแต่ยังกล่าวหาว่าเขาทุบตีตำรวจด้วยดังนั้นคิดจึงถูกจำคุกเป็นเวลาหก เดือนหลังจากที่หญิงสาวถูกปล่อยตัวตำรวจถึงกับขู่เธอว่าถ้าเธอกล้าพูดอะไรพวกเขาจะทำให้แฟนของเธอออกไปข้างนอกไม่ได้ตลอดชีวิตแต่ตำรวจยังไม่รู้ตอนนี้คิดกำลังวางแผนแก้แค้นในคุกถึงเลือดจะไหลก็ต้องทำความสะอาดลายนิ้วมือเพราะเขาเตรียมแผนการแก้แค้นไว้แล้วหกเดือนก่อนเขาพาแฟนสาวไปแจ้งความที่โรงพักคู่ต่อสู้ไม่เพียงแต่ไม่แก้ไขอะไรแต่ยังข่มขืนแฟนสาวด้วยแล้วยังมาปกปิดเรื่องราวที่น่าตกใจนี้พวกเขาไม่เพียงแค่ข่มขู่แฟนสาวแต่ยังขังคิดไว้หกเดือนด้วยในวันที่เขาได้รับการปล่อยตัวแฟนสาวของเขาอุ้มท้องเพื่อไปรับคิดในตาของคิดเต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความเศร้าทั้งที่รู้ว่านี่คือลูกของสัตว์ป่าแต่เขาก็ยังเก็บกดความเจ็บปวดเพื่อกลับบ้านกับแฟนดูท้องของแฟนสาวคิดเริ่มคิดหาวิธีแก้แค้น คนแรกที่เขาต้องกำจัดคือเจฟอร์ชื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเจฟอร์ขณะที่เขาไม่ทันได้สังเกตคิดใช้จานหักจี้ไปที่คอของเจฟอร์แล้วรัดเขาแน่นแม้เจฟอร์จะพยายามอย่างเต็มที่แล้วแต่ก็ยังหนีไม่พ้นแรงรัดของคิดจนถึงตอนที่เขาโดนปาดคอเขาก็ไม่ขยับเลยไม่กี่วันต่อมาตำรวจพบถุงในแม่น้ำหลังจากได้รับรายงานมีกลิ่นเหม็นออกมาจากถุงนั้นตำรวจเห็นเอกสารของเจฟอร์ดูดีๆก็เห็นซากของร่างเด็กตำรวจรีบไปบ้านของเจฟอร์พอเข้าบ้านก็มีอะไรเหนียวๆติดเท้าตามรอยเลือดบนพื้นตำรวจรีบตามหาภรรยาของเจฟอร์เธอนอนอยู่บนพื้นตัวอ่อนในท้องถูกพรากไประหว่างนั้นตำรวจแก่กำลังจะไปเอาน้ำมาให้ภรรยาเมื่อเห็นภรรยาจ้องมองไปที่ประตูเขาก็จับปืนทันทีไม่นานตำรวจก็รับสายแต่ไม่มีใครพูดอะไรตำรวจสังเกตเห็นความไม่ปลอดภัยจึงรีบไปที่บ้านของเขาทันทีแต่ยังช้าไปก้าวหนึ่งภรรยาของชายชราไม่เพียงแต่ถูกพรากลูกไปเท่านั้นแต่ยังเสียชีวิตในอ่างน้ำร้อนอีกด้วยโทรศัพท์เมื่อกี้คือคิดจงใจโทรไปหาเขาคดีเลวร้ายยังคงเกิดขึ้นตำรวจเร่งค้นหาทั่วเมืองคิดนั่งบนรถบัสแต่ตำรวจจะเขาไม่ได้เมื่อรถกำลังจะออกจากนั้นชุนและกลุ่มคนก็มาคิดกลัวโดนจำได้จึงรีบวิ่งหนีเมื่อชุนเห็นก็รีบวิ่งตามไปเขาวิ่งอย่างบ้าคลั่งแต่ก็ยังถูกตำรวจล้อมอยู่ที่ทุ่งหญ้ากลับมาที่ห้องสอบสวนจะเห็นว่าคิดกลับมาแก้แค้นแล้วแต่ไม่มีหลักฐานไม่มีลายนิ้วมือเลยใช้คันธนูด้วยความรุนแรงบังคับเขาให้พูดออกมาพร้อมกันนั้นก็ตอกตะปูยาวมัดขาคิดแล้วตอกตะปูที่หูของคิดถึงแม้จะเจ็บมากจนไส้แตกแต่คิดก็ยังไม่พูดอะไรชุนโกรธจนเลือดขึ้นหน้าเขาต้องการบังคับคิดให้พูดความจริงเขาเอาตะปูหยิบหนึ่งเทลงบนโต๊ะแล้วดึงคิดขึ้นมาทุบเขาลงโต๊ะถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่พูดอะไรนอกจากประโยคเดียวคือพวกคุณสามารถเอาผิดฉันได้แต่ไม่มีหลักฐานขณะเดียวกันแฟนสาวเห็นข่าวก็รู้ว่าแฟนโดนตำรวจจับทันใดนั้นเธอก็คิดหาวิธีช่วยคิดอย่างแรกเธอเผารูปถ่ายของทั้งสองคนแล้วโทรแจ้งตำรวจแล้วหยิบมีดเดินช้าๆเข้าห้องน้ำผ่าท้องตัวเองอุ้มเด็กออกมาแล้วโยนมีดลงท่อจุดประสงค์ของผู้หญิงที่ทำแบบนี้คือช่วยชีวิตแฟนของเธอครึ่งปีที่แล้วที่สถานีตำรวจเธอถูกตำรวจทำไม่ดีเพื่อล้างแค้นให้ตนแฟนของเธอจึงไปฆ่าครอบครัวตำรวจทั้งสองแต่แล้วก็โดนจับอีกในสถานีตำรวจคิดถูกตำรวจทรมานอยู่ในอันตรายในเวลานี้หัวหน้าเข้าไปข้างในเมื่อเห็นคิดถูกทุบตีอย่างนั้นจึงเรียกลูกน้องสองคนออกไปพวกนายจับผิดคนแล้วเมื่อกี้เพิ่งได้รับเคสหญิงตั้งครรภ์ถูกกรีดท้องแน่นอนว่าคิดไม่ใช่ฆาตกรแล้วการผ่าท้องของแฟนสาวก็เลยทำให้ความสงสัยของคิดหายไปหมดหัวหน้าบอกกับคิดว่าโดนอัดแบบนี้แค่อย่าเข้ามายุ่งอีกฉันจะปล่อยคุณไปเดี๋ยวนี้แต่ชุนรู้สึกว่าสิ่งต่างๆไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเขาโทรหาเจ้านายบอกเขาว่าเด็กเหลือขอมาแก้แค้นครอบครัวของอีกสองคนถูกฆ่าตายถึงจะเกษียณแล้วก็ยังต้องระวังบางทีมันอาจจะมาหาคุณในภายหลังก็ได้หลังจากวางสายชุนก็ไปโรงพยาบาลเพื่อสอบปากคำแฟนสาวของคิดสักหน่อยแต่บังเอิญคิดช่วยแฟนสาวออกมานอกได้ก่อนชุนก็รีบขับรถตามมาแล้วเรียกเพื่อนร่วมทีมขับรถมากั้นถนนไว้เมื่อเพื่อนร่วมทีมเห็นรถของคิดก็เปิดฉากยิงทันทีรถจอดชนปั๊มน้ำมันตำรวจเดินไปด้านหน้ากำลังจะโผล่หัวออกมาตรวจดูทันใดนั้นปืนก็ถูกคิดปัดออกทั้งสองต่อสู้กันตำรวจใช้สายน้ำมันรัดคอคิดแต่ทันใดนั้นคิดก็กดน้ำมันใส่ปากเขาแล้วคิดก็เปิดฉากยิงต่อเนื่อง ทำให้ร่างของชายอีกคนลุกเป็นไฟทันทีไม่เพียงแค่นั้นปากของเขาก็เต็มไปด้วยไฟไม่นานเขาก็ถูกเผาคิดเพิ่งวิ่งหนีแล้วชุนก็ไล่ตามมาทันโชคดีชนโดนหินก่อนไม่ใช่คิดชุนลงจากรถก็ใช้กระบองทุบคิดซ้ำๆคิดไม่มีแรงต้านเมื่อกำลังจะโจมตีครั้งสุดท้ายคิดก็คว้าฝาท่อระบายน้ำและตีหัวของชุนแล้วห้าหนุ่มที่เคยทำร้ายแฟนของคิดมาก่อนตอนนี้เหลือแต่หัวหน้าคนเดียวผ่านไปหนึ่งคืนหัวหน้าก็มาถึงเห็นแฟนสาวในรถพยาบาลเขารู้ว่าคิดต้องอยู่แถวแถว นี้เลยเอาปืนยิงขึ้นไปในอากาศให้คิดออกมาเองแต่ไม่มีการเคลื่อนไหวเป็นเวลานานหัวหน้าทนไม่ไหวแล้วยิงแฟนสาวคิดทันทีไม่นานคิดก็ค่อยๆลุงออกมาจากทุ่งหญ้าพอหัวหน้าเห็นคิดก็เปิดฉากยิงแต่ไม่โดนกระสุนแค่นัดเดียวเขาค่อยๆเข้ามาใกล้เตรียมจะจบชีวิตของคิดแต่กระสุนก็หมดเขามองไปที่คิดนอนจมกองเลือดและบอกเขาว่าความเกลียดชังของเราได้สิ้นสุดลงแล้วถ้ากรอดมาได้ก็ขอให้จำไว้ให้ดีฉันเองที่ไว้ชีวิตแกไม่กี่เดือนต่อมาคิดรอดมาได้จริงๆเห็นชื่อหัวหน้ายังขึ้นทีวีอยู่คิดตัดสินใจว่าจะแก้แค้นต่อไม่นานเขาก็ไปปฏิรูปทั้งที่ตอนนี้หัวหน้าเป็นหัวหน้าที่นี่แต่ไม่อาจชดเชยความป่าเถื่อนที่เคยทำมาในอดีตได้หลังจากที่เด็กๆออกไปแล้วหัวหน้าก็รินกาแฟหนึ่งถ้วยแล้วบอกเขาว่าตอนนี้เขาเชี่ยวชาญในการสอนเด็กร้องเพลงและรู้สึกเสียใจกับบอดีตมากๆฉันหวังว่าคุณจะอโหสิกรรมให้ผมแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่เมื่อพูดจบคิดก็วางมือลงบนโต๊ะแล้วยิงทะลุดาวห้าแฉกนั่นถัดมายิงอีกนัดปังปังหัวหน้าไม่มีการต่อต้านเวลานี้เด็กๆได้ยินเสียงปืนวิ่งเข้ามาในห้องไม่ได้ทำให้คิดใจอ่อนแต่ยังคงยิงเพื่อจบชีวิตเขาขณะที่เขากำลังจะจากไปทันใดนั้นก็มีเด็กคนหนึ่งเอาปากกามาจ่อที่คอของปานแล้วกัดคิดไปหนึ่งทีจากนั้นเด็กกลุ่มหนึ่งก็ล้อมเขาไว้ทันทีแล้วใช้ปากกาในมือแทงคิดอย่างแรงเมื่อคิดไม่ถูกล้อมเด็กคนหนึ่งก็หยิบปืนขึ้นมาจากพื้นแล้วยิงใส่คิดจนเลือดของคิดและของหัวหน้ารวมเป็นหนึ่งนั่นคือตอนที่คิดสิ้นลมหายใจแม้ว่าหนังเรื่องนี้จะทำให้คนรู้สึกน่าขยะแข็งแต่ยังแสดงถึงความหวาดกลัวและความอาฆาตพยาบาทของผู้คนอีกด้วยเนื่องจากคิดถูกแขวนอยู่บนหลังคาเห็นแฟนสาวถูกข่มขืนจนแฟนสาวเอามีดเข้าไปห้องน้ำเพื่อช่วยเขาทุกอย่างคือการต่อสู้ของอาชญากรรมพวกเขาเป็นเพียงคนธรรมดาที่ต้องการความช่วยเหลือเมื่อตกอยู่ในอันตรายเดิมที่อาจมีชีวิตที่มีความสุขได้แต่บังเอิญโดนกลุ่มคนไม่ดีบางคนเหยียบย่ำและทำให้อับอายแม้ท้ายที่สุดแล้วคนชั่วเหล่านั้นก็ยังต้องการให้อภัยเพื่อเริ่มต้นใหม่เขาพูดคำเหล่านั้นบนพื้นฐานอะไรคิดขายตัวเองให้กับปีศาจเพียงเพื่อแก้แค้นชำระล้างคนชั่วให้โลกนี้สะอาดขึ้น